อ่าวากิวโอบะโอบะอุบะ ลุย อร่อย นุ่ม เนียน ซอสเขาดีมากกว่าแล้วไม่ต้องจิ้ม สวัสดีครับผมทุกคนนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้าน Papper International Buffet ครับผมนะฮะอยู่ที่บางแสนนะครับผมสำหรับคนที่มาเที่ยวมาพักผ่อนนะต้องบอกว่าร้านนี้เป็นร้านบุฟเฟ่ที่เขาเรียกระดับพรีเมียมสุดๆไปเลยนะครับวันนี้นะฮะต้องบอกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาหารเรา ของหวานเรามีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันตอนนี้รออาหารประมาณแปดชั่วโมงแล้ว นานไปนานไปคือวันนี้เขามีดีมาในการที่เขาจะจองคิวเข้ามานะฮะก็เราไม่ต้องมารอนะก็จองคิวเข้ามาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราดูที่หน้าเพจแล้วกันเดี๋ยวเราส่งไว้ให้มีลิงก์ให้ด้วยนะครับก็โอเค รอก่อนเนาะบ๊ายบายทุกคนครับผมต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยมาง่ายมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะมานะฮะก็ลงหาดบางแสนเลยนะครับผมอยู่ซอยจรินนะครับเข้ามาปั๊บไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรอะ เลี้ยวขวาถึงเลยนะฮะแล้วบอกเลยว่าที่นี่นะครับผมมีอยู่สามราคาด้วยกันนะครับผมมีราคาห้าเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้าแล้วก็เก้าเก้าเก้านะผมแต่ละราคาก็ความสุดยอดของพรีเมียมก็ต่างขึ้นไปวันนี้เราทานเจ็ดเก้าเก้าพอเพราะว่าเราไม่มีเงินครับแค่รอสปอนเซอร์อยู่นะจ๊ะทุกคนแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้นะฮะเราจะเป็นรอบๆนะครับก็มีสิบเอ็ดโมงบ้างคือเราจะเขาจะไม่ค่อยรับในการเป็นครึ่งๆนะฮะก็เป็นว่าสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงก็จองมาได้เลยนะเรามีให้จองนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่นี่นะฮะต้องบอกเลยว่ากินกันนะบางทีบุฟเฟ่ให้แค่หนึ่งชั่วโมงที่นี่ให้สามชั่วโมงครับผมอาหารลงเมื่อไหร่เริ่มนับเริ่มทันทีนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนไปทานเลยแล้วกัน อ่าวากิวโอบะโอบะอุบะ ลุย อร่อย นุ่ม เนียน ซอสเขาดีมากกว่าแล้วไม่ต้องจิ้ม หอยหวาน ทำไมอยู่บ้านไม่ได้ดูดหอยอย่างงี้วะ ซุปเห็ด มากับขนมปัง ต้องสั่งนะ เด็ดดวงมาก
มันแบบเนยก็เค็มนิดนึงใช่ไหมคะอันนี้ก็
อืม
น่ากินไหมอ่ะ
ทรัฟเฟิลแบบชื่นใจมาก อืม
ไม่มีช้อนกลาง
นุ่มเนียน จัมโบ้วากิวครับ โหข้าวหาหาหาข้าวไม่เจอเลย โฟกาวทุกคน ผมอะ กินโฟกาวหลายที่มาก ไม่คาว ดี กูด เอ้า ดูควันดิ
ลวกแล้ว
ละมุนลิ้น ชิ้นเนื้อเน้นๆสำหรับคนสายลีนครับจิ้มซีอิ๊วดำครับไปครับ กรอบอะ ดี กูด อุ้ยน้ำจิ้มเขาจิ้มมะขามแน่เลยอ่ะนี่หนืดแล้วทุกคน นี่ทั่วไปตรงเลยทั่วไปแต่ก็กินได้ ทั่วไป ก็ดีนะครับ
กรอบแต่ไม่
โอเคครับ จิ้ม ข้าวปลาฮะ ซอสส้ม ซอสส้มอือหือ เข้มข้นถึงใจดี ขอร้านเนี้ยอยากกินชอบ ไก่ซอสเกาหลีครับทุกคน มีทุกอย่างจริง อืมอร่อย หวานกำลังดีครับ เร็วเร็ว สำหรับวันนู้นนะครับ วันนี้วันนี้ไม่แก้หน่อยเหรอแก้ไม่ที่ช้าไม่ให้หรอกแม่งอิ่ม ก็เราสั่งเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท เน็ตเน็ตแล้วนะไม่ได้มีบวกเพิ่มก็ก็คือตีแปดร้อยบาทแล้วกันครับทุกคน ก็ โดยรวมนะพูดตรงๆเลยว่าสำหรับคนที่ชอบทานอาหารหลากหลายเมนูนะก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย ก็ถ้าให้สิบก็ให้ประมาณสักแปดแล้วกันบางอย่างมันอาจจะสดบ้างบางอาจจะไม่ได้สดบ้างแต่ทุกอย่างก็โดยรวมแล้วอร่อยหมดแต่ที่สำคัญที่ผมกินแล้วผมไม่หยุดเลยคือไอเนี่ย ถ้ามานะสั่งสักสั่งสักสิบใบเนี่ยผมกินประมาณสิบใบแล้วเนี่ยมันคุ้มครับ มันอร่อย ไอวากิวโอบะเนี่ยนะก็มากันนะครับเยอะๆนะฮะก็ Papper International Buffet นะครับผมมี สาม หัวด้วยกัน ห้าเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า แล้วก็ เก้าเก้าเก้า นะครับผม เก้าเก้า จะมีอูนิด้วยมีอูนิมีอะไรเต็มไปหมดเลยของพรีเมียมแต่ผมไม่ไหวอะแค่นี้คุ้มแล้วสำหรับผมนะก็มากันเยอะนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก่อนจะจากกันไปนะกดไลค์กดแชร์ Subscribe กับช่องกินเล่นๆไม่เน้นอิ่มด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย